ผมออกนอกบ้านเจอ UV จากแสงแดด เจอแสงจ้าจากดวงอาทิตย์ เจอความร้อนเผาผิวหน้าไหม้เกรียมหมองคล้ำ ผมมองหาหมวกคุณภาพดีๆ ไว้ใช้งาน โชคดีมากครับ ผมไปเจอโซเชียลของร้านหมวกไฮโซ ซึ่งร้านตั้งอยู่ที่สำเพ็ง วันนี้ผมจึงมาตามหาร้านหมวกไฮโซ มาตามมาครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮียชื่อเฮียมา
ผมชื่อเอกครับเจ้าของร้านหมวกครับ
คุณเอก เฮียเจอคลิปร้านตัวเองกับหมวกไฮโซใน TikTok
ครับ ครับผม
เฮียเลยตามมา
ครับ
เฮียทำ YouTube ชื่อช่องมาตามมา
ครับผมยินดีครับ
ตอนนี้เฮียมาขี่จักรยาน แล้วเฮียอยากได้หมวกที่สำหรับช่วยในการขี่จักรยาน
ครับผม อ๋อ
คุณเอกมีอะไรแนะนำเฮียบ้าง
เป็นหมวกแนวสำหรับปั่นจักรยาน
แนะนำหน่อย ครับ
แนะนำแบบปิดพวกป้องกัน UV
ป้องกัน UV
ประมาณนี้ดีกว่า ใช่ครับปีก อันนี้ฮะถอดได้
เดี๋ยว ถอดได้ขออนุญาตนะครับคือเนื่องจากทางร้านเนี่ยยังไม่อนุญาตให้ลอง
นะ
ผมขออนุญาตใช้มือแทนหน้าผมเนาะ นี่คือใส่เข้าไปในหัวปุ๊บหน้าตาจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคือมีปีกด้านหลัง
ครับผม
แล้วด้านหน้านี่คืออะไร
ปิดด้านหน้า อันนี้ไว้สำหรับปิดหน้าได้ฮะ
ไหนคุณเอกช่วยใช้ติดกระดุม
เนี่ย ลองไหมลองเลยให้ลองอนุญาต
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะซื้อแล้วค่อยลอง นี่ก็คือ ปิดด้านหน้า ใช่ไหม แบบนี้
ใช่ครับใช่ครับ
มีกี่สี
ตอนนี้สินค้ามีเทาเข้มเทาอ่อนครีมดำ และสีกรมและเขียวขี้ม้าครับ
โอ้มี6สี
ครับผม
อย่างนี้ผมขอสีกรมท่าขออนุญาตซื้อแล้วก็ขอลองเลย
ได้ครับผม
เนื่องจากหมวกเนี่ยเป็นอนามัยส่วนบุคคล การที่ลองเนี่ยบางทีเรามีคราบเหงื่อคราบแป้ง แล้วมาลองหมวกของทางร้านแล้วทางร้านก็จะไปขายลูกค้าท่านอื่นก็จะรู้สึกเป็นอนามัยที่ไม่เหมาะสม
ครับ ใช่ เพราะเราจะเก็บความใหม่ไว้ให้ลูกค้าคนแรกครับ
ฉะนั้นใบนี้เฮียขอซื้อขออนุญาตลองนะครับดูนะครับ โอ้โหเย็นน่ะตรงนี้มีกิ๊บ
ใช่ฮะการหลุด
เป็นเชือกรูดมีเชือกรูดตรงนี้ให้ กระชับหน้าได้ แล้วนี้ปีกกว้างมากครับบังแสงจากด้านข้างแล้วปีกหลังตรงนี้คุมคอ
การปลิวกัน ปิดคอได้ครับ
แล้วปีกหน้าตรงนี้ที่เมื่อกี้คุณเอกบอกว่าติดอ๋อนี่มีกระดุมนี่มีกระดุมแล้วตรงปีกตรงนี้มีกระดุม ผมเจอแล้วกระดุมแล้วผมก็ติดอย่างนี้ พอเราติดหน้ากากปุ๊บก็จะเป็นแบบนี้คือขออนุญาตโชว์ใต้คางนะครับเชือกเนี่ยยังอยู่ใต้คางเราสามารถรัดกระชับได้พอรัดกระชับใต้คางปุ๊บปีกด้านหน้าก็ปิดลงมาบังแดดได้ทั้งแก้มใต้คางแล้วก็หลังคอใบนี้สวยมากมีตั้ง6สีให้เลือกใบนี้ถูกใจครับชอบทำได้ทุกกิจกรรมกลางแจ้งใช่ไหมคุณเอก
ใช่ครับผม
ไม่ว่าจะเป็นตีกอล์ฟ
ตีกอล์ฟ
ทำไร่ทำสวนเดินออกกำลังกาย
เดินป่าตกปลา ได้หมดเลยฮะ
แล้วถ้าผมอยากได้ปีกที่กว้างกว่านี้คุณเอกแนะนำใบไหน
ปีกที่กว้างกว่านี้ก็จะเป็นรุ่น
อันนี้เอาละ1ใบ
รุ่นนี้
ใบนี้คืออะไรคุณเอกช่วยแนะนำหน่อย
ปีกจะกว้างขึ้นมาครับ
ปีกกว้างขึ้นมาอีก
14.5 เซนฮะรุ่นนี้ปีกกว้างแล้วก็
ว้าว
มีฉนวนตัวนี้เป็นกัน UV อยู่แล้ว
ฉนวนกัน UV
ใช่ครับผมแล้วก็ด้านบนสามารถ
ดู หมวก
เปิดได้
เปิดกระบาลออกขออนุญาตใช้คำว่าเปิดกระบาลเนาะมันเห็นภาพ
ใช่ครับ ให้อากาศมันโฟดีกว่า
ก็คือถ้าจะปิดก็ปิดได้
ได้ครับผม
โอ้สวยงามนะเนี่ยใบเนี้ย โอ้แล้วผมสังเกตเห็นตรงนี้
มันมีผ้าคลุมด้วยนะอันนี้
มีที่รัดหมวกด้านหลัง
ใช่ฮะอันนี้ไว้ปรับ
ปรับ
ความ
รอบศีรษะแต่ละคนที่ไม่เท่ากัน
ใช่ครับ ใช่ฮะก็ดึงให้เล็กถ้าอยากได้เล็กก็ดึง
คือดึงให้กระชับ
กระชับใช่ครับผม
ใบนี้ก็สวย
แต่ก็มีเชือกกันปลิวอยู่แล้วฮะอันนี้
มีเชือกกันปลิว
ใช่ครับ
แล้วมี
มีผ้าคลุม
นี่คืออะไร นี่คือไอ้โม่ง
ไอ้โม่งฮะอันนี้
ไว้
ไว้คลุมก่อนแล้วก็เอาหมวกมาสวม
ผมขอเลือกสีมีกี่สี
ตอนนี้มีสีเทาอ่อนเทากลางเทาเข้มสีดำ
มีกี่สี
นี่ฮะ
โอ
1
้
2 3 4
ผมขอเท้าอ่อนใบหนึ่ง
5 สีเทาอ่อนใบหนึ่งนะครับ
ผมขอเท้าอ่อนผมขอเท้าอ่อนเพราะถ้าผมจะขออนุญาตซื้อใบนี้จะขอลองใบนี้เลย
ฮะ
นะครับ อันนี้คือไอ้โม่งที่คุณเอกแนะนำ
ครับผม
นี่คือช่องที่เกี่ยวหูสองข้าง
ใช่ครับ
แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับเกี่ยวไว้ที่หูสวมลงไปเลย
เอาละ ผมขออนุญาตลองสวมเนาะ
ครับ
ต้องถอดแว่นก่อน เกี่ยวหูตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเราก็สวมหมวกทับได้เลยครับ
นี่คือเกี่ยวหูแบบนี้
ใช่ครับ
ก็จะบังหน้าได้พอดี
บังหน้าบังจมูก
บังจมูกคือบังแดดบังแก้มบังคางบังคอแล้วด้านหลังก็ปิดอย่างนี้
ได้ครับผม ใช่ครับ
แล้วพอเราเอาหมวกอันนี้
มาสวมทับ
มาประกอบสวมทับ แบบนี้
ใช่ครับผม
โอ้โหปีกนี่กว้างกว่าใบเมื่อกี้อีกและนี่กว้างถึงหลัง
อันนี้ กันได้เยอะเลยครับ
โอ้โหใบนี้ดีใบนี้ดีชอบชอบโอ้ใบนี้ปีกกว้างมากเลย
กว้าง 14.5 เซน
หมูกว้างใบนี้ดีใบนี้ดีมีสีทั้งหมด6สี
ใช่ครับผม
และขออนุญาตถามสีทหารที่เห็นนี่คือแบบไหน
สีทหารนี้จะใหญ่กว่านิดนึงครับอันนี้ประมาณ15 เซนปีก แต่มันจะเป็นคนละรุ่นกับรุ่นนั้นเพราะรุ่นนี้จะเป็นที่ปิด
ใหญ่
ด้านหน้าแล้วมีกระดุมแกะตรงนี้และนี่ก็เป็นกระดุมฮะถอดออกได้นี่ถอดออกได้หมดเลยครับ
ถอดกระดุมออกได้ขออนุญาตถามมีกี่สี
ใช่ครับ ทหารตอนนี้มี2สีครับ
อ๋อสีทหารบกกับสีทหารนาวิก
ลายทหาร ใช่ ครับผม
อย่างนี้ถ้าผมขออนุญาตสีซื้อสีทหารนาวิกโยธินขออนุญาตลองได้ไหมครับ
ได้ครับ
เริ่มมานะครับปึ้งโอ้เย็นน่ะผ้าดีมากเลยอ่ะ
อันนี้จะใหญ่กว่าใบเมื่อกี้ฮะ
ก็คือถ้าหันข้างนี้จะเห็นว่าปิดนี่คลุมถึงไหล่เลยนะ
ผ้าคลุมเป็น3ชิ้นด้านหลัง
ผ้าคลุมเป็น3ชิ้นและอันนี้ก็คือสามารถ
ชิ้นหน้าปิดได้
ชิ้นหน้ามีรูดรัดคอ
รูดปิดข้างได้ใช่ครับ
แล้วก็ตรงนี้ปิดตรงนี้
ฮะแล้วก็แปะขึ้นไป
โอ้
อันนี้เหมาะมากฮะสำหรับบังแดดแบบ
โอ้ นี่ก็คือบังแดดบังคางบังแก้มบังคอ
ครับผม
และด้านหลังก็บังคอในขณะที่ลมลอดตรงนี้ได้
ได้ครับ
ไม่อบลมลอดเข้าตรงต้นคอเนี่ยไม่อบไม่ร้อน
ใช่ครับแล้วด้านบนก็มีตรงนี้ก็มีรูระบายอากาศได้ด้วยฮะ
ตรงนี้มีรูระบายอากาศโอ
ฮะ
้
ไม่อบ
เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย
ตัวนี้จะใหญ่ที่สุดเลยฮะ
นี่คือปีกกว้างกว่าใบมะกุย
ใช่ครับ
โอ้ใบนี้ดีใบนี้ดีชอบชอบชอบ ครับ ชอบชอบขออนุญาตทุกใบเลยเอาทุกใบแล้วทีนี้ขอถามต่อแล้วถ้าเกิดลูกค้าไม่ได้มาถึงร้านไม่ได้มาถึงหมวกไฮโซที่สำเพ็งอยากจะซื้อมีช่องทางการซื้ออย่างไรบ้าง
ก็ add ไลน์มาได้ครับผม
add ไลน์ร้าน
ใช่ add ไลน์ร้าน
ไลน์ร้านอะไรเอ่ย
เอกไฮโซฮะ
เอกไฮโซ
ไฮโซหรือช่องทางทาง Shopee
มี Shopee ด้วย
ใช่ครับผม
search คำว่าอะไร
พิชชา _shop ฮะ PIZZCHA_ แล้วก็ shop ฮะ
เข้าไปคลิกซื้อกันได้เลย
ได้นะกดสั่งซื้อได้เลย
ก็คือเป็นหมวกของร้านเราวันนั้นเฮียเห็นคุณเอกจากช่อง TikTok รบกวนบอกหน่อยช่อง TikTok ชื่อช่องอะไรนะ
TikTok ชื่อช่องพิชชาฮะ
พิชชา
ครับผม
แล้วมีช่องทางการติดต่อทางร้านอย่างไร
ก็เดี๋ยวให้เบอร์โทรศัพท์ 0854646664 หรือว่า Facebook ก็ HI-SO SHOP ได้เลยครับผม
HI-SO SHOP
ครับผม
สถานที่ตั้งร้านตั้งอยู่ที่ไหน
ตรงนี้ที่สำเพ็ง 308/1 ฮะซอยผลิตผล ถ้าเข้ามาจากถนนราชวงศ์ก็จะเห็นซุ้มวัดเลย วัดโลกานุเคราะห์ครับ เข้ามาประมาณ 10 เมตรอยู่ซ้ายมือฮะร้านหมวก
วันเวลาเปิดร้าน
เปิดทุกวันฮะเปิด 8 โมงเช้าถึง 5 โมงครึ่งฮะตอนเย็น
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุด
ทุกวัน ไม่มีวันหยุดครับผม
ลูกค้าสะดวกมาวันไหนก็เรียนเชิญ
เรียนเชิญเลยครับ
แล้วลูกค้าที่ขับรถมาแนะนำสถานที่จอดรถหน่อย
สามารถขึ้นไปจอดด้านบนได้ฮะมาจากเยาวราช
ฮะ
ขับรถมาขึ้นไปจอดตรงตึกกาญจนทัศน์ได้เลยด้านบน
ก็คือจากเยาวราชแอบรถทางซ้าย
ฮะก่อนถึงสี่แยกราชวงศ์จะมีตึกจอดรถอยู่
ชื่อตึก
กาญจนทัศน์
ขอบคุณคุณเอกมากครับวันนี้
ครับผม
พวกเราได้มาเห็นหมวกสวยๆเยอะแยะ
ฮะ
แล้วผมเชื่อครับว่ามีหลายท่านตามหาหมวกอยู่หมวกใบที่ท่านชื่นชอบอยู่ที่ร้าน HI-SO SHOP ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณครับยินดีครับ
ท่านใดมองหาหมวกคุณภาพดีไว้ใช้เองไว้ทำกิจกรรมองค์กรหรือไว้ใช้แจกลูกค้าบริษัทห้างร้านของท่านเองหมวกหลากหลายแบบมีให้เลือกมากมายจนถูกใจราคาย่อมเยาซื้อใช้เองก็ดีซื้อไปฝากคนที่เรารักก็มีความสุขขอเชิญทุกท่านที่ร้านหมวกไฮโซสำเพ็งบริการดีต้อนรับดีเอาใจใส่ทุกความต้องการเรียนเชิญครับ